สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานคลองสามวานะครับ ก่อสร้างหมู่บ้านนะครับ ติดกับซาฟารีเวิลด์เลยนะครับผม ทางนู้นครับทางเข้านะครับ รถเกรดทางอยู่ ก็ทำซุ้มอยู่นะครับผม ซุ้มทางเข้านะครับ เนี่ยครับบรรยากาศหน้างานตอนนี้ก็ยามเย็นนะครับ ใกล้จะเลิกงานแล้วนะครับ มันก็ผลงาน อัปเดตผลงานเครื่องต่อครับ พนักงานเขาก็ขึ้นรถรับส่ง กลับกันแล้วนะครับ ขุดติ้งไว้ เทลีนตั้งเสาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่กับผลงานผม วันนี้ก็ได้9ต้นนะครับ เมื่อวานนี้อยู่มุมนะครับ บิดตัวออกมานะครับ2 4 6นะครับ7 8 9นะครับ9ต้นวันนี้ เนี่ยครับผลงานโดยรวมนะครับสวยๆครับผม อันนี้ก็ ขุดเทลีนไว้แล้วนะครับ ผมก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ กดไปถึงแปลงนี้นะครับผม ให้กด3แปลงก่อนนะ ให้เสร็จก่อนสงกรานต์นะครับ ยาวไปนะครับกดยาวไป หน้าที่ก็นู่นนะครับผมกดยาวไปนู่นนะครับไม่รู้ สาเหตุที่รับผิดชอบตรงนี้ก็ เพราะว่า เครื่องกดไม่สะเทือนนะครับไม่เสียงดังนะครับรบกวนนะครับ แล้วก็ สามารถกด ชิดเขตแดนแนวรั้ว ได้ระยะห่าง90เซนครับเข้ากดได้นะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม สายอาชีพนะครับ ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม สายอาชีพนะครับ บริษัทที่ผมทำงานอยู่ เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับ มอกทุกรูปแบบทุกขนาดนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอก เครื่องกดนะครับ ไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับผม ทำงานง่ายนะครับผม สายอาชีพครับ ทีมงานวัยรุ่นตากแดดครับผม สู้ๆไปนะครับผม บริษัทที่ผมทำงานอยู่ก็มีหลายแผนกนะครับ แผนกขนส่ง ฝ่ายขาย ฝ่ายผลิต วิศวกรก็มีนะครับ เซลล์ ฝ่ายขาย เซลล์ ฝ่ายผลิตก็ผูกเหล็กเทคอนกรีตนะครับ ขับรถ สั่งเสาเข็มก็ส่งถึงที่หมายนะครับผม มีแผนกขับรถ รถเทรลเลอร์ ต้องใบขับขี่ท3 ท4นะครับ เอาละครับผมยังไงก็ พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ สวัสดีโชคดีครับ